สวัสดีค่ะ คณิษฐาจันทร์ขจรชัยค่ะ จากบริษัท Plee Preme จำกัด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มปลีกล้วยสกัดบำรุงนมแม่ค่ะ ผลงานวิจัยจาก Innovative House และคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็เริ่มจากการที่ เราเป็นคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย ก็เลยรู้ว่าสภาวะในช่วงที่ตั้งครรภ์และเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยรู้สึกแย่ยังไงบ้าง เช่น ภาวะทางการเงิน ภาวะทางด้านจิตใจ ภาวะการกินอาหารไม่ลงนะคะ แล้วเราก็ได้เอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนของเรา ภาวะที่ช่วงที่ท้องเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจะต้องมีโรคอะไรที่ต้องระวัง เช่นเบาหวานเทียม อาหารเพียงพอหรือไม่เพียงพออย่างไร เราก็หยิบตรงนั้นนะมาเป็นประสบการณ์ที่นำมาปรับกับผลิตภัณฑ์ แล้วหลังจากคลอดแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเรามีน้ำนม แต่น้ำนมเรากลับมาไม่มากนะประมาณ 5 เดือน แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปพบว่าเมื่อเรากินผัดไทยเข้าไปเราได้กินปลีกล้วยที่มาเป็นเครื่องเคียงอะค่ะ เพราะว่าหลังจากรับประทานน้ำนมมา เราก็เลยคิดว่าตัวปลีกล้วยนี่แหละจะมาตอบโจทย์ในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆของเราที่มีมาแล้วมันจะต้องเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วย เราก็เลยนำมาตัวนี้มาเป็นโจทย์แล้วก็สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีณทุกวันนี้ออกมาได้ค่ะ นวัตกรรมของ Plee Preme นะคะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนจากการแปรรูปการเกษตรผลสดที่เป็นปลีกล้วยสดเก็บไม่ได้นาน ตัดแล้วเนี่ยก็จะเสียเลยนะคะ กลายมาเป็นเครื่องดื่มที่เก็บได้นาน กินได้บ่อย กินได้อร่อย แล้วก็สามารถสร้างน้ำนมได้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมี 3 ชนิดนะคะ แบ่งเป็นชนิดซองชา ชนิดพร้อมดื่ม แล้วก็ชนิดผงชงละลายน้ำร้อน ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีลักษณะคุณลักษณะที่แตกต่างกันไป นวัตกรรมที่เรามาจับก็ทำให้สารสำคัญเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น ในขณะที่ไม่ได้สูญเสียคุณค่าทางอาหารใดๆไปค่ะ ในการเข้าสู่งานวิจัยนะคะ เราโชคดีว่าวันหนึ่งที่เราได้นำผลิตภัณฑ์นะคะ ออกสู่ตลาดเข้าไปที่โรงพยาบาล เราได้พบกับอาจารย์สุสรรหายิ้มแย้มค่ะ ปัจจุบันท่านเป็นศาสตราจารย์อยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านได้ให้ความสนใจ เพราะว่าเนื่องจากว่าท่านอยู่ในสายงานของการที่ดูแลหญิงหลังคลอด แล้วก็ให้นมบุตรอยู่ และท่านก็มีเจตนารมณ์ที่ว่าอยากจะส่งเสริมการให้นมบุตรอยู่แล้วด้วย เมื่อเราได้พบกันนะคะ อาจารย์ก็คิดว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราน่าจะได้เสริมเติมอะไรเพิ่มเติมในจุดที่บกพร่องบ้าง แล้วจะได้นำไปออกไปเป็นประโยชน์กับคุณแม่ได้อีกค่ะ ดังนั้นอาจารย์ก็เลย ทำในเรื่องของหัวข้องานวิจัยค่ะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ปี แล้วก็เชื่อมโยงติดต่อกับทางสกว. Innovative House เพื่อให้เราได้รับทุนเพิ่มเติม จนกระทั่งได้สามารถได้ทดสอบทางการแพทย์ได้ค่ะ ก็ ปีนี้อาจารย์ก็จะเกษียณแล้วนะคะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ได้ทุ่มเทให้เรากว่า 5 ปีค่ะ ในการที่จะทำการวิจัยให้จนกระทั่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้ส่งมอบต่อตามเจตนารมณ์ของอาจารย์ค่ะ ที่ไปถึงมือคุณแม่แล้วก็สร้างน้ำนมได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเองเนี่ยก็มีคุณค่ามากพอที่จะทำผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้แก่สังคมต่อไปกราบขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ แล้วก็จะกราบขอบคุณทางสกว.และ Innovative House มากๆ เช่นกันที่จะทำให้เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสังคม และจะอยู่ในสังคมไทยตลอดไปค่ะ